หลบเขามาอยู่ในร้านที่ชื่อว่า Little Space by Dow
คือเราจะมาทำรายการใช่ไหม
ใช่
มาตอนเย็นไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> คิดคิดคิดว่าเมืองเราหนาวมากเลย
ก็ดูแต่งตัวกันสิ แต่งตัวกันแบบรีแลกซ์นะครับอย่างที่บอกว่าเราพามาวันนี้
สุดๆแล้วอ่ะ อืม อือหือ
ที่ร้านร้านในบริเวณนี้ฝั่งนี้มันจะอยู่ฝั่งเออเขาเรียกว่าฝั่งตรงข้ามอตกก็คือขึ้นรถ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรสอง
ฮะ
ขึ้นแล้วคุณก็เดินเข้ามาเลย มันจะมีของอยู่ที่พี่ให้ดูอย่างที่พาไปเออสองร้านแรกนะครับ ชื่อว่าร้านรวงทองคำใช่ไหมแล้วร้านนี้ก็คือ Little Space by Dow คืองานของเขาฝั่งเนี้ยมันจะค่อนข้าง งานเขาค่อนข้างแมสหน่อย งานค่อนข้างมีอะไรมากกว่า
คือ คือถ้าจะมาก็ต้อง คือต้องรู้ว่าว่าจะแบบ มาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะ
คือจริงๆแล้วว่าคนที่จะข้ามมาฝั่งเนี้ยจะเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาก็มักจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่แบบ
อืม
สไตล์ที่เขาเขาอยากได้
มันไม่ใช่ของที่
เรา
match กันอะใช่ปะ
ใช่ครับผมถึงผมถึงที่ที่ว่าเราชวนกันมาวันนี้
อืม
เพราะว่าเราอยากให้มาดูเฟอร์นิเจอร์แบบนี้แบบที่เราพาไปดูเนี่ยคือมันแตกต่างจาก
ก็
จากที่อื่นโดยสิ้นเชิงอย่างเช่นว่าอย่างที่บอกว่าเฟอร์นิเจอร์แนวนี้เป็นของเก่าของมือสองจริงๆเมื่อก่อนถามว่าเมื่อสมัยก่อนนะบิวจะขายอยู่แถวสุขุมวิทเป็นแถวเลยอะ
ใช่แล้วก็ เนี่ยอย่าง
แต่ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้
ตู้เย็น
ตู้เย็นตู้นี้เป็นตู้เก่าตู้นี้ตู้นี้นำเข้าจากอังกฤษ
<laughs> หาไม่ได้เลยใช่ เปิด
ไข่นี่ก็นำเข้ามาจากลาวนะตอนนั้นช่วงน้ำท่วมใช่ที่ขาดไข่
ใช่ไหมใช่ไหม น้ำตรงน้ำตาลนี่นำเข้าหมด
น้ำตาลนำเข้าของ
แบรนด์เนมแบรนด์เนม
ร้านนี้จะไม่มีของอันนี้กุ้งแห้งก็จะเป็นกุ้ง lobster นำเข้า
เขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะพี่แบงค์
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้ถาม
คือไม่มีใครอยู่ให้เราถามด้วยแหละ
แต่ว่าก็คือต้องมีสติในการมาคือคงไม่มาตีห้า
ใช่
หรือกลับตีสามใช่ป่ะ
อืมไม่ใช่เทค
ส่วนใหญ่คนมายังไงก็เจอร้าน
เทคนะเทคเทค
ใช่เทคอะมันใช้คำว่าเทคอยู่เลยอะนี่มันคำว่าไนท์คลับ
<laughs>
เอาละครับเดี๋ยวเบรกนี้พักไป
ครับต่อ
เบรกหน้ามาใหม่กับเบรกสุดท้ายจะพาไปดูร้านอีกเยอะแยะเลย
ครับ
หรือร้านเกี่ยวกับ การตกแต่งภายในนี่แหละ อีกสักสองสามร้านเนาะ
อืมของนี่เยอะพักชมเอ็มวีก่อน
อืม ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
เธอนั้นก็ต้องดีกว่ายังไงเธอนั้นก็น่ารักกว่าจะตายไป